สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านครับผม สวัสดีตอนบ่ายๆครับ วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับมื้อนี้ครับ ตอนนี้ก็บ่ายสามแล้วครับ มื้อนี้แอดยังบ่ทันได้ลงคลิปจ้าคลิปเลยครับ บ่ได้ไปไสเลยครับมื้อนี้นะครับ อ่า แต่ว่าอ๋อพอดีแนวทางหลักๆครับสำนักหลักๆที่ติดตามอยู่เนาะแอดกะลงให้ให้ว่าครบ น่าจะครบแล้วล่ะครับ ครบทุกที่แล้ว ครบทุกสำนักแล้วนะครับ แต่ว่ากะจะมีแต่ของน้องเก้าจอมครับ น้องเก้าจอมที่งวดนี้งดครับ งดให้แนวทาง เพราะว่าน้องเก้าจอมไม่สบายนะครับ แล้วก็ปูบอกว่างวดนี้ให้พักว่าสันครับ อ่าแล้วก็อีกอันนึงก็คืออ่าแม่ดวงเฮงนะครับ น้องก็จอมงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้สามศูนย์นะครับให้สามศูนย์นะครับหนึ่งศูนย์เก้าสามตัวแตกนะครับศูนย์หนึ่งเก้าสามตัวแตกแล้วก็มาแตกสามศูนย์ศูนย์สามอีกนะครับ แล้วก็น้องก็สบายนะครับ ก็เลยต้องงดก่อนครับ ส่วนแม่ดวงเฮงครับอ่างวดที่ผ่านมาครับให้ถูกเก้าเก้าล่างนะครับ ความฝันของเพิ่นฝันเห็นพญานาคสองตัวเกี่ยวกันครับพญานาคใหญ่ครับ ตีให้เป็นเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าสองเจ็ดสองเก้าครับกับเข่าเก้าเก้าล่างครับผมนะครับนอกก็จอมงวดนี้กับบ่มีแนวทาง ส่วนแม่ดวงเฮงครับแอดยังบ่ทันได้ติดต่อครับบ่อยากรบกวนเพิ่นหลายรอบคิดว่าจะสักก่อนหวยออกสักสองวันนะครับ เพราะว่าแม่ดวงเฮงตอนนี้เพิ่นบวชชีอยู่ครับนะครับ เพิ่นอธิษฐานบวชอยู่สามเดือนครับกะน่าจะเหลืออีกประมาณเดือนหนึ่งครับนะครับ แต่พอดีแอดมี เอฟ ซี ถามถามหาแม่ดวงเฮงเขามาหลายแอดก็เลยทักไปในแชทนะครับ ถามถึงความฝันเพิ่นเพิ่นก็เล่าความฝันสู่ฟังเราก็ให้ตีเลขเอาเองนั่นแหละครับกับเขาเก่าๆเนาะกะแม่ดวงเฮงก็น่าจะสองวันก่อนให้ออกแอดจะลองติดต่อเบิ่งครับผม เอามือนี้ครับ แอดมีแนวทาง จะมาเล่าสู่ฟัง เอ้ามีเรื่องจะมาเล่าสู่ฟังกะว่าได้ครับ พอดี ตอนแรกกะว่าจะเอาไว้ถ้าฟังซื่อๆครับสำหรับแนวทางตัวเลขนี้ครับ แต่ว่าเดี๋ยว ขอเล่าสู่ฟัง ให้ เป็นข้อมูลซะก่อน ถ้างวดนี้เข้านะครับ งวดหน้าแอดจะไปติดตามเพิ่นนะครับ ที่ไปที่มาของตัวเลขครับ แอดได้แนวทางมาตั้งแต่หลังหวยออกสาม สามวันนะครับ ตอนแรกว่าจะบ่ลงวันนี้เอ้าลงสักหน่อยดีกว่านะครับ เพื่อเลขแนวทางมันมันมันเข้าจะได้ติดตาม แอดมาที่วัดพระอาจารย์ไข่นี่แหละครับ มือนั่นครับอ่าน่าจะประมาณวันที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด น่าจะประมาณที่สิบแปดครับ แอดมาเจอหลวงปู่ท่านหนึ่งครับ พอดีหลวงปู่ท่านหนึ่งบ่ฮู้ว่าเพิ่นมาแต่ไสครับ บาดนี้แอดกะว่าจะมาหาอาจารย์ไข่เนาะแต่อาจารย์ไข่บ่อยู่นะครับ แต่ว่าพอดีก็มีพระอาจารย์ท่านหนึ่งที่เพิ่นจะมาจำพรรษาอยู่กับอาจารย์ไข่เพิ่นอยู่วัดนะครับ แอดก็รู้จักกับพระอาจารย์ท่านนั้นอยู่นะครับ ส่วนหลวงปู่ปู่แอดตั้งชื่อว่าปู่ปริศนานะครับ เจอเพิ่นนั่งอยู่ตรงนี้ครับ นั่งอยู่แค่นี้ครับ เพิ่นนั่งเงียบๆสงบๆของเพิ่นอยู่ตรงแค่นี้แหละครับ แอดกะย่างมาสนทนากับพระอาจารย์อ่ารูปที่เพิ่นจะมาจำพรรษากับอาจารย์ไข่คุยกันเรื่องแนวทางตัวเลขนี่แหละครับ ว่าจะมาหาอาจารย์ไข่จะมาถ่ายคลิปบ่ว่าซั่นแอดก็ว่าแม่นครับพระอาจารย์บ่อยู่บ่พระอาจารย์ไปธุระว่าซั่นมานี่หลวงปู่ท่านนั้นเพิ่นนั่งอยู่ตรงนี้ล่ะเห็นแอดถือกล้องมาเพิ่นก็เลยบอกอ่าพระอาจารย์ที่จะมาจำวัดกับอาจารย์ไข่ก็เลยบอกว่านั่นเด้นั่นเด้ว่าซั่นไปถามปู่เบิ่งดูว่าซั่นปู่นั่งอยู่ตะแคร่นี่ครับปู่เพิ่นเห็นตัวเลขว่าซั่นแอดก็เลยย่างเข้าไปนมัสการนมัสการครับปู่ว่าซั่นดอกก็เลยถามว่าปู่มาแต่ไสไปไสมาสิไปไสมาจังใดเพราะว่าบ่เคยเห็นหน้าเพิ่นจักเทื่อบ่รู้จักเพิ่นเพิ่นก็เลยบอกว่ามานี่ละว่าซั่นมาเยี่ยมพระอาจารย์ที่จะมาจำวัดอยู่กับอาจารย์ไข่ครับแอดก็เลยถามว่าปู่คือว่าปู่มีแนวทางอ่าแอดถามประมาณนี้แหละครับแอดก็บ่กล้าถามอย่างไรเพราะว่าบ่ฮู้เพิ่นบ่ฮู้จักเพิ่นนับแนวบ่ฮู้จักเพิ่นอิหยังล่ะว่าซั่น ได้ยินว่าปู่มีแนวทาง มีตัวเลข เห็นตัวเลข เพิ่นก็เลยบอกว่า อ๋อ ซั่น โอ้ย ซั่น จักมันสิเป็นหยังดอก เพิ่นว่าครับ จักมันสิเป็นหยัง นะครับ นั่งสนทนากันอยู่ตรงนี้ล่ะ เพิ่นก็เลยบอกว่า โอ้ย นี่แหละ นั่งอยู่นี่ล่ะ เพิ่นมาแต่เช้าครับ นั่ง เพิ่นนั่งเล่นอยู่นี่ นั่งก็บ่ฮู้ว่านั่งภาวนาหรือว่าบ่ภาวนาก็บ่ฮู้คือกัน แต่เพิ่นว่าเพิ่นนั่งอยู่นี่ล่ะว่าซั่น เห็นตัวเลขปรากฏอยู่ดินว่าซั่น จักสิเป็นเลขเป็นหยังก็บ่ฮู้เด้อว่าซั่น จักสิเป็นบ่เป็นก็บ่ฮู้ว่าซั่น เห็นปรากฏอยู่ดินครับ แต่ว่าที่คักกว่านั้นคือ คือบ่ได้บ่ได้นั่งหลับตาเด้ครับ นั่งเพ่งนี่ล่ะ นั่ง นั่งอยู่ซื่อๆนี่ล่ะ จังซี่ครับ เห็นตัวเลขนะ แต่ว่าที่น่าแปลกใจคือบ่แม่นเห็นตัวเลขอยู่ดินซื่อๆ เห็นตัวเลขหกตัว พอได้ยินเพิ่นเว้าว่าจังซี่ แอดคิดถึงหลวงปู่สถานธรรมเลย ที่เพิ่นเคยสวดมนต์เสร็จปุ๊บ อ่า เพิ่นรับกิจนิมนต์ไปสวดมนต์ นั่งสวดมนต์สวดมนต์อยู่ เห็นตัวเลขโผล่ขึ้นมา อยู่ที่เสื่อนะครับ หรือว่าศาสตร์ล่ะ ภาษาอีสานเอิ้นศาสตร์ปุ๊บ งวดนั่นก็แอดจำตัวเลขว่าได้ว่าตัวใด เลขเหลี่ยมยาบๆขึ้นมาว่าซั่น งวดนั้นเข้านะครับ แอดก็เลยคิดถึงเรื่องนั้นขึ้นมาเลย ก็เลยถามเพิ่น ปู่ มันตัวใดล่ะปู่ซั่นน่ะ มันหกตัวพุ่นนี่ว่าซั่น โอ้ย หกตัว หกตัวครับ นี่ครับ ตัวเลขเรียงกันจังซี่ เพิ่นว่า ปู่ว่าครับ ปู่ปริศนา ตั้งชื่อเพิ่นจังซี่กันแล้วกัน เพราะว่าแอดบ่รู้จักเพิ่น แอดถามว่าปู่มาแต่ไส ปู่สิถามนามเพิ่นเนาะ สิถาม อ่า ฉายาเพิ่น โอ้ย บ่ต้องถามดอก เพิ่นว่า บ่ต้องถามดอก นะครับ เอ้า แล้วปู่จะมาจำพรรษาอยู่นี่บ่ ซั่น บ่ ว่าซั่น มายามอาจารย์เพิ่นซื่อๆ อาจารย์ผู้ที่เพิ่นมาใหม่ครับ เอ้า ปู่ แล้วผมสิไปหาปู่ได้อยู่ไสล่ะ หลังจากนี้ ถามอาจารย์เพิ่นโลด ว่าซั่น บ่บอกชื่อ บ่บอกฉายา บ่บอกหม่องอยู่ <laughs> <laughs> แต่ถึงตอนนี้แอดก็ยังบ่ทันได้ถามพระอาจารย์ที่จะมาจำพรรษากับอาจารย์ไข่อยู่ว่าเพิ่นอยู่ไสแอดยังบ่ถามครับ เอาล่อเบิ่งอันนี้ก่อนครับล่อเบิ่งอันนี้ก่อน แต่ว่าถึงจะเป็นตัวเลขหกตัวครับ เพิ่นบอกว่าจังสี่ครับ สอง สาม ห้า เจ็ด เจ็ด แปดว่าซั่นแต่ว่าเลขตัวสุดท้ายครับบอนิ่งคำว่าบอนิ่งนี่คือมันกระพริบครับ เลขตัวสุดท้ายมันกระพริบ สลับไปสลับมา จากแปดเดี๋ยวก็กลายเป็นศูนย์เดี๋ยวก็กลายเป็นสามเดี๋ยวก็กลายเป็นแปดเดี๋ยวก็เป็นเลขศูนย์เดี๋ยวก็เป็นเลขแปดเดี๋ยวก็เป็นเลขสามสลับกันไปสลับกันมาอย่างสิครับแต่ว่าหาตัวทั้งหน้านี่ครับสอง สาม ห้า เจ็ด เจ็ดเนี่ยนิ่งอยู่ครับนะครับนิ่งอยู่เลขแปดเลขศูนย์เลขสามกระพริบสลับกันขึ้นนะครับสลับกันขึ้นระหว่างเลขสามตัวนี้เพิ่นว่าเอาล่องออกไปเบิ่งเด้อว่าซั่นตอนแรกว่าจะขอทำคลิปครับเพิ่นว่าโอ้ยบ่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 อย่าเถาะว่าซั่นเอาไปเอาไปฟังเบิ่งเอาไปลองเบิ่งอ่าเพื่อภูมิเทวดาเพิ่นสิมาให้โชคให้ลาภว่าซั่นเพิ่นว่าจังซี่แต่ว่าจักสิแม่นบ่แม่นดอกเด้อว่าซั่นเพิ่นว่าเอาไปลองเบิ่งว่าซั่นแต่ว่าเพิ่นว่าก่อนหน้านี้ครับเพิ่นปู่นี่ครับก่อนหน้านี้อ่าสมัยเพิ่นบวชย้อนขึ้นไปประมาณห้าปีก่อนหน้านี้เพิ่นบอกว่ามีหนังสือพิมพ์แต่ก่อนน่ะแนวทางของเพิ่นน่ะแม่นว่าซั่นแต่ว่าตะกี้บ่มี YouTube มามามาถ่ายอิหยังซี้นะครับให้ว่าหาหม้องอยู่บ่ค่อยได้เพิ่นว่าไปอยู่หม้องใดก็พอปล่อยแนวทางออกไปแล้วมันดังนะครับมันดังดังแล้วบัดนี้ดังจนอยู่บ่ได้ว่าซั่นเพิ่นก็เลยต้องเร่ร่อนไปเรื่อยครับเร่ร่อนไปเรื่อยเร่ร่อนไปเรื่อยเพิ่นบอกว่าเทื่อหนึ่งเคยไปอยู่วัดวัดหนึ่งครับนะครับเคยไปอยู่วัดวัดหนึ่งบัดนี้มีหนังสือพิมพ์สำนักหนึ่งมาเอาแนวทางของเพิ่นไปลงว่าซั่นแอดก็บ่ฮู้ว่าสำนักใดคือกันครับหนังสือพิมพ์นะครับ บอกว่ามาเฝ้าเอาเลยว่าซั่นครับมาเฝ้าเอาแนวทาง นะครับ ช่วงที่ ให้แนวทาง ญาติโยมตอนนั้นนี่ ไปอยู่วัดหนึ่งนี่ อยู่ได้บ่โดนครับอยู่ได้บ่โดน ต้องต้องต้องย้ายว่าซั่น นะครับพอพอดังขึ้นเป็น พอกระแสดังคือประมาณว่าคนรู้กันทั่วตอนนั้นบ่มี YouTube เฮ็ดแบบนี้ครับ ห้าปีขึ้นหลังช่วงนั้นเพิ่นว่า แต่ว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยเพิ่นบ่ค่อยให้แนวทางปานใดดอกนะครับแต่ว่า มีบ้าง นะครับ แต่ว่าปู่บอกว่า แต่ว่ารถคันใดที่อาตมาขึ้นนี่มักจะออกเด้ว่าซั่น เพิ่นเลยชี้ไปรถ อ่า รถที่เพิ่น พาเพิ่นพาเพิ่นมาพาปู่มาครับรถที่เพิ่นพาปู่มาว่าช่วงนี้รถคันนี้ ที่พาปู่เดินทางไปนั่นไปนี่ครับทะเบียน หกศูนย์สามลงท้ายครับตัวตัวตัวหน้าสุดแอดจำบ่ได้ว่าตัวใด แต่ว่าลงท้ายหกศูนย์สามเอ้า เพราะว่า งวดที่แล้วมันออก เก้าศูนย์สามเนาะครับเนาะ โอ้แม่นอีหลีตัวละปู่ซั่นดอก ปู่คือบ่มาก่อนเลขออกแน่ <laughs> แอดว่า บังเอิญนะครับบังเอิญได้เจอกันนะครับเดี๋ยวจังไดก็ลองเอาไปฟังเบิ่งนะครับเนาะ นะครับ เพิ่นนั่งอยู่ตะแคร่นี่ครับ ตะแคร่ที่เห็นอยู่ด้านหน้า ตอนที่สนทนากันนะครับ แล้วก็ สำหรับ ตัวเลขเพิ่น จริงๆปู่ยังบ่ทันได้อยากให้ อยากให้เว้าดอกครับ เท่าที่คุยกันเพิ่นว่า ให้เอาไปจับเบิ่งให้เอาไปลองเบิ่งให้เอาไปเสี่ยงโชคเบิ่งซื่อๆ ที่ปู่บอกนะครับแต่ว่า มื้อนี้แอด บ่ได้ไปถ่ายคลิปทางใดครับก็เลยเอามาเว้าสู่ฟังซื่อๆนะครับเนาะ เดี๋ยวลองเบิ่งครับผม ถ้าชอบจังใดกะ ก็ลองลองจับเบิ่งนะครับเด้อ นะครับ เป็นตัวเลขตัวนี้ครับ อ่าเดี๋ยวแอดเขียนให้ชัดๆดีกว่าเนาะ จริงๆมันจะเป็น จังซี่ครับ มันจะจับได้แบบนี้ครับ นี่ครับ เพราะว่าเลขศูนย์เลขสามเลขแปดเนี่ยมันสลับกันขึ้น นะครับมันจะเป็นเจ็ดเจ็ดแปด เจ็ดเจ็ดศูนย์ เจ็ดเจ็ดสามอยู่ประมาณนี้ นะครับถ้าเขียนให้ชัดเจนก็คือจะเป็นประมาณนี้ครับ แต่ว่าแอดว่าเลขเจ็ดสามนี่ คือไปตรงกับตัวเลขของลุงตาทิพย์ ไปตรงกับตัวเลขของลุงตาทิพย์ อ๋อเรามีอีก เอ่อ ปู่ฤาษีพันล้าน แมนแอดไปมาเมื่อวานครับ แอดไปมาเมื่อวาน อ่าฤาษีพันล้านครับปู่ฤาษีพันล้าน เพิ่นให้ป ปจส ปจส เป็นปริศนาครับปจสแต่ว่า บุญพารวยเพิ่นก็ถามว่า ถ้า เสียให้ปู่ฤาษี เขียนเป็นโตเนี่ยปจสนี่น่าจะเป็นตัวใดปู่ฤาษีบอกว่า ก็เพิ่นก็ได้เขียนให้แปดเจ็ดสาม นะครับ ก็มีเจ็ดสามเนี่ยนะครับที่มาตรงกันเอาจังไดก็ ลองพิจารณาครับผมเป็นแนวทางเนาะจะ ชอบก็จับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับสั่นก็เอาไปฟังเอาไปเสี่ยงเบิ่งครับผมเอาคลิปนี้เว้าไปเว้ามายาวซ้ำครับสิบหกนาที โอเคครับผมเดี๋ยวจังไดก็แอดฝากไว้แค่นี้เนาะนะครับมื้อนี้อาจจะมีคลิปเดียวว่าจักครับผม อ่ะขอบคุณหลายๆครับผมที่ติดตามรับชมรับฟังมาเนาะวันนี้ก็ขอให้เฮงปังๆสุขผู้สุขคนครับผม สวัสดีครับ